สวัสดีครับ ส่องพระในบ้าน วันนี้ชมเหรียญรัชกาลที่ 5 นะครับ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เป็นเหรียญที่ถูกจำลองนะครับ สมัยที่เสด็จประพาสยุโรป โดยหลวงพ่อบุญเลิศนะครับ ปริปุณโณ แห่งวัดบ่อตะกั่วนะครับ จังหวัดนครปฐม เป็นผู้จัดสร้างขึ้นมานะครับ ก็สวยงามนะครับ เหรียญกลมใหญ่นะครับ เปรียบเทียบกับเหรียญ 5 บาทนะครับ เห็นความต่าง ทองแดงกระไหล่ทองนะครับ วิบวับวิบวับ สวยงาม ขอบตัดนะครับ ขอบตัด เหรียญจำลองเทอดพระเกียรติ เสด็จประพาสยุโรป หลวงพ่อบุญเลิศ ปริปุณโณ วัดบ่อตะกั่ว ตำบลบางระกำ อำเภอ นครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะครับ ด้านหลัง ออกแบบได้สวยนะครับ เหรียญรัชกาลที่ 5 กระไหล่ทองงดงามทีเดียว บางจุดนะครับ ก็จะเห็นกระไหล่ร่อนไปบ้างนะครับ ก็จะเห็นเนื้อทองแดง กระไหลก็เหมือนเอามาจุ่มนะครับ ชุบ ปั๊มเป็นเนื้อทองแดงออกมาแล้วก็ จะกระไหลทองหรือกระไหลเงินนะครับ ก็ไปชุบ ก็จะมีความสวยงามนะครับ แต่ถ้าเก็บรักษาไม่ดีก็จะสภาพประมาณนี้ครับ กระไหลก็จะหลุดล่อนไป โชว์เนื้อใน ตัด ถ้าเป็นกระไหลเก่าๆนะครับ จะมีความคลาสสิกมากนะครับ กระไหลนี่จะดูแห้งๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเก่าๆ จะมีความสวยงามคลาสสิก ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อไปครับ นี่รัชกาลที่ 5 โดยหลวงพ่อบุญเลิศ ปริปุณโณนะครับ วัดบ่อตะกั่ว นครปฐม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ